พลาดอีก สวัสดีนะครับ ก็วันนี้มาพูดถึงเรื่องของการ ต่อไฟหน้านะครับสำหรับ msx ตัว sf นะครับ ก็ที่แปลงมาใส่ไฟหน้าของ M ตัวเก่านะครับ เป็น โฉมนี้นะครับ ทรงนี้ตัวรถนะครับ จะให้ดูว่าเป็น SF นะครับ อันนี้ใส่ไฟหน้าของ M ตัวเก่าก็ ถ้าเป็น SF นะครับ มันจะเป็นไฟหน้า LED สำหรับตัวเก่านะครับ เป็นหลอดธรรมดานะครับ ก็ วิธีการแปลงใส่ผมก็จะเปิดให้ดูนะครับ ว่าผมทำยังไงบ้าง ผมเคยรีวิวมาประมาณ 2 หรือ 3 คลิปนั่นแหละก็อาจจะ ยังระบายเรียกว่าอะไรอธิบายไม่ทั่วถึงนะครับ ยังไม่ชัดเจนก็คือยังอาจจะ มีหลายคนงงๆอยู่นะครับ ว่ามันแปลงยังไงทำยังไงนะครับ ผมก็จะมา พูดกันในคลิปนี้ นี่เดี๋ยวผมจะโฟกัสก่อน เมื่อกี้มันมืดหน่อย อันนี้ผมถ่ายตอนกลางคืนนะ ก็เนี่ย ชุดสายไฟที่ผม แปลง ชุดนี้ โอเค ชุดนี้แหละ ก็หลักๆเลยนะครับ จะมี สายอยู่ 3 เส้นนะครับ เดี๋ยวผมขอแกะดูก่อน ว่ามีสีไหนกันบ้าง อันนี้คือต่อแบบไฟต่ำไฟสูงเรียบร้อยนะ ก็ เนี่ยมี สี อันนี้เขียวเหลือง เขียวเหลือง ไม่รู้โฟกัสก่อน ไม่รู้เห็นชัดป่ะ นี่มีเขียวเหลือง แล้วก็ มีดำดำอันนี้เป็น เดี๋ยวนะ อันนี้มันเป็นไม่ใช่สายมันหรือเปล่า ต้องดูจากข้างบนนี่ โอเค โอเค เอาใหม่เอาใหม่ เมื่อกี้โทษทีนะครับ ผมไปดูสายข้างล่างมันเป็นสายที่ผมจำมา สายที่ซื้อมาต่อ สายจริงสายหลัก ก็ที่ใช้นะครับ สายจากตัวรถเลย จะเป็นสีเหลืองขาว เหลืองขาวหนึ่งเส้น นี่เดี๋ยวผมให้ดูก่อน นี่อันนี้เมื่อกี้โทษทีนะครับ เหลืองขาวหนึ่งเส้น น้ำเงิน น้ำเงินล้วน น้ำเงินล้วน หนึ่งเส้น น้ำเงินล้วน แล้วก็ อันนี้มันเป็นสี อะไรวะ ขาว ขาวล้วนใช่ไหม เดี๋ยวผมให้ดูก่อนเนี่ย มันจะมืดไปหน่อย สามสีเนี่ยครับ สามสีนี้ ก็ ผมต่อ นี่เดี๋ยวให้ดูก่อน เอ้ยมันมีทั้งหมด4สายผมโทษที คือสีน้ำเงินอ่ะมันเป็นสายกาวคือจะต่อเข้ากับอะไรที่มันเป็นเขาเรียกว่า คือต่อเข้ากับเหล็กหรืออะไรก็ได้ที่เหมือนมันเปรียบเสมือนสายดินนะครับคือจะต่อเข้ากับเหล็กเข้ากับน็อตหรืออะไรก็ได้อันนี้มีพี่เขาต่อให้ต่อเข้ากับ พันเข้ากับสายสี เหลืองขาวมั้ง เนี่ยเหลืองขาว ส่วนอันนี้ น้ำตาลขาว ก็คือใช้ทั้งหมด4เส้นนะครับอันนี้คือปรับไฟต่ำไฟสูงแล้วใช้ทั้งหมด4เส้น อาจจะงงๆนิดนึงผมพูดกลับไปกลับมาก็ขออภัยด้วยนะครับ เนี่ยน้ำตาลขาว ให้ดูชัดๆนะครับว่าผมใช้น้ำตาลขาว อันนี้น่าจะขาวล้วน น่าจะขาวล้วน น้ำเงินคือสายกาวหรือสายดิน นั่นแหละ ส่วนอันนี้เหลืองขาว นี่เดี๋ยวให้ดูก่อนว่า ผมต่อเข้ากับตรงไหนบ้าง มันจะมองยากนิดนึง ก็มันจะมี3ขาใช่ไหมตรงนี้ เนี่ยมี3ขาเดี๋ยวผมจะถอด ไฟออกมาก่อน เอาออกมาดูข้างนอกเลยดีกว่า จะให้ดูด้วยว่าผมใช้หลอดเป็นหลอดแบบนี้ นี่นะครับอันนี้คือตัวหลอด ที่ผมใช้ นะครับใครที่ใช้ เหมือนผมก็ แนะนำเป็นตัวนี้นะครับเป็น LED มี3ขา นี่3ขา แต่เขาพันเทปมาให้อะผมก็ต้องมารื้อดูก่อน เนี่ย ไอ ผมจะบอกให้ก่อนว่า ขาตรงกลางเขาจะใช้ เดี๋ยวนะ นี่ไอ้สีขาวล้วนที่ผมบอกอ่ะเขาต่อเข้ากับ ขาตรงกลาง เนี่ย ไอ้เส้นสีขาวล้วนอ่ะ สีขาวล้วนนี่นะ ที่ผมชี้เขาต่อเข้ากับขาตรงกลาง ใช่ไหม ถ้าดูไม่ผิดนะ ผมขอแกะ เอาให้ มันชัดๆหน่อย เดี๋ยวมันผิดพลาดอีก ก็โทษทีนะครับเมื่อกี้โทรศัพท์มันร่วงเดี๋ยวผมจะโฟกัสให้ใหม่ทีหนึ่ง นะครับ อันนี้ถ่ายแบบลวกๆนะครับไม่ได้มีการ ตัดต่ออะไรมากมาย จะให้ดูก่อนเลยว่า สายนี้เป็น ถ้ามาจากตัวรถนะ ไอ้เขียวเหลืองเนี่ย คือสายที่ผมจำมาจาก น้ำตาลขาวจากตัวรถอะเป็นน้ำตาลขาว จำเข้ามาสายนี้ จะอยู่เขาเรียกว่า ถ้าขาหลอดอะตรงกลางนะเอาไว้ข้างบนแล้วกันผมจะหันหน้ามาทางนี้ เอาตรงกลางขาหลอดตรงกลางอะ ไอ้ น้ำตาลขาวอะผม อันนี้พี่เขาต่อให้ผมอยู่ฝั่งขวามือ ฝั่งขวามือผมนะ ส่วนไอ้เส้นที่เป็น สีขาวล้วนน่ะ อันเนี้ย พี่เขาต่อให้อยู่ตรงกลาง แล้วก็ สีขาวเหลืองจะต่ออยู่ฝั่งซ้าย ของหลอดนะ ส่วนสายกาวก็เขาจ้ำเข้ากับ สายสี เหลืองขาว ก็พันกันมาอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะมาเปิดไฟกันให้ดูดีกว่าว่า มันใช้ต่ำสูงเป็นยังไง นะครับ ก็อันนี้คือไฟต่ำ แสงโคตรจ้าเลย เนี่ยมันจะสว่างอยู่สองหลอดสองฝั่ง ฝั่งนี้กับฝั่งนี้ นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะไม่ติดนะครับ เดี๋ยวผมจะพลิก ขอวางหลอดดีๆก่อน นี่นะครับ ตรงนี้จะไม่ติดถ้าเป็นไฟต่ำ ถ้าเราเปิดไฟสูงนะครับ หลอดนี้จะติดนะฮะก็คือจะติดครบ3ด้าน นะครับ ก็ ประมาณนี้ ใครที่ไม่เข้าใจหรือสงสัยอะไรตรงไหนก็ ทักมาคุยกับผมได้ใน Facebook นะครับ ก็ ชื่อ Facebook Aomsin Saichill นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้ง Facebook ไว้ให้ นะครับ อันนี้ น่าจะ หลายคนน่าจะหายข้องใจกันบ้างแล้วล่ะ หรือใครที่ยังงงๆอยู่ก็ ติดต่อมานะครับ เพราะว่าที่ผมอธิบายอาจจะกลับไปกลับมาจะวนนิดนึง อาจจะ บางคนอาจจะ ฟังแล้วไม่ค่อยเข้าใจก็ขออภัยด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบกันเพียงแค่เท่านี้ก่อน สวัสดีครับ
Find the real, find the real me. So let's go. Seize the feeling. 'Cause you know it's time for the meaning. Now we show we're coming to win it. It's me, it's me, it's me, it's real me. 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 It's me, it's me, it's real me.
It's me, it's me, it's real me.